ทุกคนดูเทียบหน้าผมก็ได้ ขาปูตาลาบา เอ้ย สุโคเดสเน่ โอ้ โอ้โห นี่มันคือปูอัดหรือปูจริงๆมาอีกจานแล้วครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับเช้าวันที่สองนะครับเช้าแก่ๆวันนี้ตื่นสายวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวตลาดปลาโทโยสุกันนะครับไปหาของอร่อยทานที่นั่นกันนะครับวันนี้เราเล็งร้านบุฟเฟ่ไว้ร้านหนึ่งชื่อว่า IROHA นะครับ buffet seafood นะเปิดช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะเดี๋ยวครั้งนี้เราก็จะใช้ตั๋วเดินทาง subway pass ที่เราซื้อมานะครับเดินทางกันต่อนะจ๊ะไปครับเดี๋ยวไปขึ้น subway กันจ้า ทุกคนครับเริ่มต้นทริปวันนี้นะครับเราเดินออกจากตัวโรงแรมนะแล้วข้ามถนนมาตรงหัวมุมถนนเลยครับเราจะถึงสถานีรถไฟใต้ดินทาวารามาชินะทุกคนสถานีที่เราขึ้นมาเมื่อคืนนั่นเองนะครับที่เราขามาก็ขึ้นที่นี่แล้วลากกระเป๋าไปโรงแรมนะใกล้มาอยู่ตรงสี่แยกครับเดี๋ยวลงไปดีกว่าครับไป ไปครับห้องเดินทางครับเสียบัตรปุ๊บ รับออกชับ เรียบร้อยครับทุกคนบัตรนี้สารพัดประโยชน์มากครับทุกคนไปครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทาวารามาชิตรงนี้นะตรงนี้มีบอร์ดให้ดูนะครับจุดแปดนะเราจะเดินทางไปยัง ชิมบาชินะครับ จี ศูนย์ แปด แล้วก็ไปต่อสายยูริคามาโนเอะไลน์นะครับเพื่อไปตลาดปลาโทโยสุนะจ๊ะตรงนี้นะครับจริงๆอ่ะทุกคนครับเรา search Google ได้เลยนะครับตัวช่วย Google Search มันคุ้มมากนะทุกคนเรา search ได้เลยครับว่าปลายทางที่ไหนมันจะขึ้นมาเลยครับว่าวิธีการเดินทางแต่ละที่ที่จะไปตรงนี้มันมีกี่ route กี่สายเราดูที่สะดวกเราที่สุดนะจ๊ะเราก็เลือกได้เลยจ้ะอันนี้คือสะดวกเราที่สุดแล้วไปครับรถไฟมาแล้วครับทุกคนไปขึ้นรถไฟกันโอ้ยแน่นๆเลยอ่ะ เขาสังเกตในการขึ้นรถไฟนะทุกคนทางขึ้นรถไฟมันจะมีชานชาลาที่มันไปสวนทางกันนะไปทางซ้ายเอียงไปทางขวานะมันเกิดคนละชานชาลากันนะครับถ้าเราขึ้นผิดชีวิตก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับทุกคนเหมือนที่ผมขึ้นผิดนะมันก็แค่ลงสถานีต่อไปแล้วก็ข้ามชานชาลามาอีกฝั่งนะครับเพื่อย้อนทางไปแค่นั้นเองนะครับง่ายๆครับทุกคนมารถไฟเรามาพอดีครับทุกคนไป ทุกคนครับเราลงที่สถานีชิมบาชิเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่เราอยู่สถานีชิมบาชินะเดี๋ยวเราจะไปต่อสายยูริ คาโมเอะไลน์นะครับทุกคนไปตามมาครับผมเราเดินตามป้ายมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นนะครับมันจะมีลูกศรออกไปยูริคาโมเอะไลน์นะครับไปเสียบการ์ดเข้าไปเลยครับ ยูริคามาโมเอะไลน์นะครับทุกคนไปออก เอ็กซ์ สิบสี่ ไปไปเลยครับ ระหว่างทางก็จะมีเป็นป้ายบอกตลอดนะครับว่าสายที่เราจะไปเดินทางไปทางไหนไม่หลงแน่นอนครับทุกคนนี่เลยครับป้ายเดินตามป้ายไปเรื่อยๆนะครับป้ายบอกทางไหนก็ตามมันไปนะครับอันนี้ต้องขึ้นข้างบนนะทุกคน ทุกคนครับเราไปตรง ยาริคาโมเมะนะครับอีสนะครับทุกคนไปครับ ตอนนี้เราอยู่ศูนย์หนึ่งนะครับเรากำลังไปตัวเบอร์สิบหกนะครับโทโยสุนะครับทุกคน ทุกคนครับไอเส้นยูริคาโมเมะไลน์นี่ครับทุกคนบัตรตั๋วไอตัวโตเกียวที่เราซื้อมามันใช้ที่นี่ไม่ได้นะครับตัวนี้ครับมันใช้มันไม่ร่วมกับที่นี่นะต้องซื้อตั๋วใหม่นะครับทุกคนเราก็จะซื้อ ticket ได้ตรงนี้เมื่อกี้ไปถามพนักงานมาแล้วครับเขาไม่ได้ร่วมนะก็ต้องซื้อใหม่นะเราอยู่ที่ ยู ศูนย์ หนึ่ง จะเดินทางไปยังโทโยสุนะทุกคนแล้วก็จะเสียค่าตั๋วประมาณสามร้อยเก้าสิบเยนนะครับทุกคนเดี๋ยวให้คุณเอเขากดตรงนี้นะตรง ticket นี้เลยนะจ๊ะไปดูวิธีการกดกันจ้าวิธีการกดตู้กันนะครับกับตู้ machine นะครับเลือกภาษาเรียบร้อยครับทุกคน purchase ticket จ้าแล้วก็เลือกสถานีปลายทางนะครับโทโยสุเลือกจำนวนคนนะครับทุกคนสองคนสองคนทั้งหมดคือเจ็ดร้อยแปดสิบเยนนะกด confirm number อ่าแล้วก็หยอดเหรียญครับทุกคนในนี้มันจะมีหยอดให้ใส่ธนบัตร ไอ ซี card แล้วก็หยอดเหรียญนะเราใช้ coin ก็ได้ครับทุกคนหยอดลงเลย นี่ครับแล้วก็จำนวนเงินทั้งหมดก็จะไปขึ้นตรงนี้นะครับว่าเราใส่มาทั้งหมดแปดร้อยเยนแล้วก็กด print receipt นี่ครับก็จะมีตังทอนกับ ticket มาสองใบตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตั๋วใบละสามร้อยเก้าสิบเยนเรียบร้อยครับไปขึ้นรถไฟได้ครับได้ตั๋วแล้วนะครับเราก็เดินมาทางขวามือครับทุกคนนี่ครับเราก็เอาตั๋ว รถไฟหยอดเข้าไปได้เลย let's go let's go อ่านี่นะครับ ชุยลงไป แล้วก็จะโผล่ด้านนี้ครับทุกคน เย่ เรียบร้อยก็ทุกคนเราผ่านประตูมาเรียบร้อยครับไปครับเดี๋ยวไปชานชาลาไปขึ้นรถบัสกันไปขึ้นรถไฟกันครับทุกคนตามมาเลย ตรงที่ตลาดปลาโทโยสุมันจะมี teamLab ด้วยนะทุกคน teamLab Planet นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะขอไปกินบุฟเฟ่ต์ก่อนนะครับทุกคนตามมาเลยครับพอเราขึ้นชานชาลามาเรียบร้อยนะครับบริเวณด้านบนสุดนะครับก็จะมีรถไฟนะไปนี่ครับทุกคนจะเขียนเลยครับว่า for Daiba to Toyosu นะไปครับ ทุกคน เราก็เข้าใจว่านี่คือรถไฟนะ มันคือรถไฟแต่เป็นล้อหมุน เออ ข้างล่างมันเป็นล้อกลมๆล้อยางทุกคน แต่เป็นขบวนโบกี้เหมือนรถไฟ แต่ข้างล่างเป็นล้อยางหมุนๆเออน่ารักดีขบวนนี้ เออเพิ่งเคยเห็นนะ เห็นครับ รถออกแล้ว ว้าว
That you play. Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤 미쳐가, you and I, 너와 나. Come on, come on, you want it.
ทุกคนครับ ขบวนนี้นะครับ เราจะนั่งไปทั้งหมด สิบหก สถานีนะครับ ทุกคนยาวๆนะครับ ดูความสวยงามของในโซนเมืองตรงนี้นะครับ ก็เราเริ่มจากตัวสถานีชิมบาชินะครับ เราจะไปจบที่โทโยสุปลายทางคือตลาดปลาเลยนะครับ เดินทางสะดวกสะดวกง่ายๆเลยครับทุกคน วิวก็ดีด้วยนะ
Do you want to party? Who it up, she baby?
ทุกคนครับ เราผ่านห้างโอไดบะตรงนี้นะครับ Driver City นะครับ นั่นคือกันดั้มนะครับทุกคนขาวๆที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ กันดั้ม ทุกคนครับ อันนี้คือห้างที่โอไดบะเลยคนมีเลโก้ลงเลโกแลนด์ด้วยนะครับ ชื่อร้านอ่าชื่อห้างว่า Dex นะครับทุกคนตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นห้างสรรพสินค้าอีกห้างหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งโอไดบะฝั่งนี้นะครับทุกคน Aqua City โอไดบะ เราลงที่สถานีชิโจไมนะครับทุกคน ยู สิบสี่ นะครับทุกคน อ่าชิโจไมนะครับทุกคน นี่คือตลาดปลานะครับชิโจไมถ้าเรานั่งรถไปถึงโทโยสุนั่นคือต้นทางปลายทางเกินไปครับทุกคนเราต้องลงตรงนี้นะครับ สถานีที่ สิบสี่ นะครับ ย้ำว่า ยู สิบสี่ ชิโจไมนะครับทุกคนไปครับ ไปตลาดปลากันเย้ออกมาปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยครับโทโยสุมาร์เก็ตเราถึงแล้วครับ ตลาดเปิดนะครับนี่เลย Open Day ไปครับ นะครับทุกคนหลังคาดำๆนู่นตรงนั้นเลยครับไปครับ ทุกคนครับเราอยู่ที่ตลาดปลาโทโยสุนะครับเป็นโซนที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเหมือน Little คาวาโคเอะนะทุกคนตรงนี้เลยนะครับเป็นจำลองเมืองเก่าไว้ตรงนี้นะร้าน IROHA เราอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินรีบไปจองคิวกันก่อนนะครับทุกคนตามมาตามมาทุกคนผมพาทุกคนมาเที่ยวเมืองเก่ากันนะจ๊ะนี่เลยตลาดปลาโทโยสุบรรยากาศมันดีมากเลยทุกคนเหมือนเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเก่าๆในเอโดะ
บรรยากาศดีน่ารักมาก เอโดะ
Little เอโดะเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาร้านก่อนนะร้านมันอยู่ไหนนะ
โอ๊ยหอม หอมไปหมดเลยค่ะ
ไอโรฮา
หอมทุกร้านเลย
ร้านทุกร้านทุกคนโอ้โหหน้าปลาหลงปลาไหลอาหารทะเลแถวนี้เต็มเลยครับทุกคน นี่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 โอ้ยข้าวหน้าปลาไหลเยอะเลยบรรยากาศมันน่ากินทุกร้านเลยครับทุกคนวันนี้ดูผมผมตั้งมาแล้วครับทุกคนลมมันแรงมาก
สี่องศา สี่องศา
ทุกคนครับเราอยู่ที่ร้าน IROHA เรียบร้อยนะครับ buffet seafood นะทุกคนน่ากินมากๆเลยคิวไม่เยอะด้วยเราเดินตามทางรถไฟมาเลยครับตามทางเรียบร้อยเขาเลี้ยวเข้ามาในโซน Little Edo นะครับแล้วเลี้ยวเข้าตึกทางอ่ามันจะมีประตูเปิดที่เป็นกระจกทางซ้ายเลี้ยวเข้ามาแล้วขึ้นมาชั้นสามนะทุกคนร้านอยู่บริเวณชั้นสามด้านนี้นะทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามหอสูงตรงนี้นะทุกคนดูสังเกตหอสูงตรงนี้เป็นหลักก็ได้ อ่าด้านหลังนะจะมีหอหอตรงนี้ครับตึกตรงนี้นะอ่าแล้วก็เดินทะลุเข้ามาในตัวตึกได้เลยนะครับขึ้นมาชั้นสามนะจ๊ะ IROHA เดี๋ยวไปดูความอร่อยกันนะจ๊ะ หกพันสามร้อย เยน เจ็ดสิบนาที เจ็ดพันสามร้อย เยน เจ็ดสิบนาที เจ็ดพันแปดร้อย เยน หนึ่งร้อย นาทีนะครับทุกคนรายละเอียดผมไปเล่าให้ฟังนะมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในร้าน IROHA เรียบร้อยนะครับในนี้จะมีทั้งหมดสามราคานะครับราคาแรกก็คือราคาบุฟเฟ่บวก soft drink นะครับเจ็ดสิบนาที หกพันสามร้อย เยนเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า IROHA นะครับทุกคนส่วนข้อที่สองนั่นก็คือโปรแกรมที่สองคือราคา เจ็ดพันสามร้อย เยนก็คือราคานี้ก็คือจะรวมบุฟเฟ่แล้วก็มีแอลกอฮอล์แล้วก็มี soft drink เข้ามานะครับราคา เจ็ดพันสามร้อย เยนโปรแกรมนี้เรียกว่า Matsuri นะครับทุกคนเจ็ดสิบนาทีเช่นกันราคาที่สอง เจ็ดพันสามร้อย นะครับส่วนอันสุดท้ายโปรแกรมสุดท้ายนะครับชื่อว่ายูทาเกะยูทาเกะนี้ก็คือหนึ่งร้อยนาทีได้ทั้ง soft drink และแอลกอฮอล์ราคา เจ็ดพันแปดร้อย เยนนะครับอันที่หนึ่งไม่มีแอลกอฮอล์ห่างกับอันที่สอง เจ็ดพันสามร้อย เยนอยู่ที่ หนึ่งพัน เยนห่างกันพันเยนนะส่วนโปรแกรมที่สองกับสามเนี่ยห่างกันเพียงห้าร้อยเยนนะครับได้เวลาเพิ่มอีกยี่สิบนาทีนะครับจากเจ็ดสิบนาทีเป็นเอ้ยสามสิบนาทีจากเจ็ดสิบนาทีเป็นหนึ่งร้อยนาทีนะทุกคน ขออนุญาตพาทุกคนมาดูลายเมนูนะครับอันนี้คือซีบีมนะครับแซลมอนตะนะครับทุกคนหนาๆนะครับตอนใหญ่ๆนะครับทุกคน อันนี้บลูฟินทูน่านะครับทุกคนนี่เลยตอนใหญ่ๆนะครับอันนี้ soy sauce นะครับ marinade นะครับทุกคนอันนี้ก็นิกิโตรินะครับปลาทูน่าสับนะครับเชฟกำลังแล่สดๆอย่างนี้เลยนะทุกคนชุบ อันนี้คือขาปูยักษ์ครับทุกคน รายนี้ก็เป็นลายแบบปิ้งย่างนะครับทุกคนดู หอยเชลล์นะครับ กุ้งลายเสือทุกคน ข้าวโพดนะ ก็จะเป็นลายน้ำนะทุกคนครับมีไอตรงไอติมอยู่นี่นะ soft serve กาแฟกาแฟนะครับแป๊บซงแป๊บซี่นะอ่าแล้วตัวนี้ก็เป็นพวก highball นะทุกคนเหล้าเล่านะครับตรงนี้เป็นเบียร์นะถ้าคนสั่งเบียร์ก็แอลกอฮอล์ก็อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นลายเมนูของหวานนะครับทุกคน ทุกคนครับ อันนี้ข้าวผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับ vinegar นะครับทุกคน ส่วนอันนี้เป็น อันนี้เป็นหม้อข้าวนะครับทุกคนอันนี้ข้าวเฉยๆเลย rice เฉยๆเลยครับ ทุกคนครับและนี่คือที่ตักมาทุกคนโอ้ยแซลมอนนะครับแล้วก็ทูน่า bluefin นะทุกคนโอ้ยฮามาจิ น่ากินมากชิ้นแบบทุกคนดูเทียบหน้าผมก็ได้ ทูน่า bluefin ทุกคน โอ้ยอย่างกับสเต็กขาปูตาลาบา เดี๋ยวเรามาลองทูน่า bluefin กันก่อนนะทุกคน โหมันเยิ้มๆเลยทุกคน ชิมซอสขอโทษนะทุกคนถ้าดูตอนเที่ยงคืนก็อาจจะหิวได้นะ อืม อืม มันดีมากทุกคน อันนี้ก็จะมันน้อยหน่อยนะจะลีนๆนิดนึง อืม ดูฮามาจิทุกคน โหสุดยอด สุโคเดสเน่ โอ้ โอ้ อืม ครับ อืม โคตรฟินทุกคนราคาเพียง หกพันแปดร้อย เยนตีเป็นเงินไทยด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทต่อหัวเท่านั้นเองครับ โอ้โห มันสุดยอดมากทุกคน bluefin ทุกคนทูน่า อืม เดี๋ยวเรามาลองขาปูตาลบะกันนะครับ ขออนุญาตใช้มือ โอ้โห นี่มันคือปูอัดหรือปูจริงๆเดี๋ยวชิมสดๆนะอร่อยไหมหวานไหม อืม หวานเจี๊ยบปูอัดมันมาจากตรงนี้นี่เองต้นแบบมันคือปูตรงนี้นี่เอง มันหวานมากทุกคนมันหวานหวานเจี๊ยบ ปูอัด โอ้โห แจ่มว้าวทุกคน สุดยอด กินไม่อั้นนะทุกคน เอ็มดี้ทุกคนอร่อยมากในนี้ก็มีเนื้อนะครับแล้วก็ขาที่ขาหักเลยใช้มือเลยง่ายดี หักหักหัวหักท้ายนะทุกคน แล้วก็ดึงมันออกมา อู้เอาคนนี้ขา มันดีมากมันฟินสุดๆทุกคนครับแล้วก็จะมีทิชชู่ให้ทุกโต๊ะนะทุกคนเป็นทิชชู่เปียกนะครับเช็ดได้เลยเต็มที่ The best นะทุกคนราคานี้คุ้มค่ามากๆหาราคานี้ได้ที่ไหนครับเพราะที่นี่คือตลาดปลาโทโยสุปลาถูกทุกอย่างถูกและดีสดทุกวันทุกคนเยี่ยมจริงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่าย insert ภาพต่างๆให้ดูนะกับเมนูต่างๆนะแล้วก็ในทริปนี้ทั้งหมดนะเราใช้กล้อง vivo วี สี่สิบ นะครับมันคือเรือธงสำหรับสายกล้อง mid range ที่ราคาจับต้องได้และดีที่สุดนะตอนนี้นะทุกคนภาพคมจบหลังกล้องแล้วโพสได้เลยนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะทุกคนสวยจริงๆจ้ะเดี๋ยวไปดูกันขอกินกันเย้ มาจานแล้วครับทุกคน <laughs> ทูน่า bluefin นะครับทุกคนอันนี้เนกิรินะครับทูน่าสับนะทุกคนโอ้ย scallop เราสั่งไอติมทูน่ามาทุกคนมาเป็นลูกเลย อืม หวานเจี๊ยบ ขออนุญาตสรุปจบแบบเร็วๆนะครับทุกคนร้านนี้ IROHA ที่ตลาดปลาโทโยซุแห่งใหม่แห่งนี้มากินกันให้ได้ราคาโคตรคุ้มเลยคุณภาพดีมากปลาเปอร์ที่จัดหนักจัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคาเจ็ดสิบนาทีไม่พอทุกคนเพิ่มเป็นร้อยนาทีก็ยังดีทุกคนเพิ่มตังค์อีกหน่อยนะกินไม่ทันทุกคนมันเยอะมากๆอร่อยแนะนำนี้เลยนะครับเชฟเชฟอยู่ตรงนี้ทำอะไรให้คุณทานอยู่ตรงนี้นะครับซูชิซาชิมิมีให้ทุกอย่างแล้วนะจ๊ะที่นี่ หกพันสามร้อย เยนเจ็ดสิบนาทีถ้ามีแอลกอฮอล์บวกไปอีกพันเยนนะทุกคนจัดไปครับราคาดีมากๆคนไม่เยอะเลยทุกคนเยี่ยม ร้านนี้เลยครับผม IROHA จัดหนักจัดเต็มอร่อยสุดๆ ทุกคนครับบริเวณชั้นสามตรงนี้นะครับที่ผมออกจากร้าน IROHA มานะทุกคนซ้ายขวาหน้าหลังจะมีร้านขายอาหารครับเป็นข้าวซูชิซาซิมิข้าวหน้าด้งนะครับเพียบเลยครับข้าวหน้าเนื้อหน้าด้งร้านอาหารนะครับดีร้านนี้ทุกคนนะดูไปเรื่อยๆนะทั้งฟลอร์ทุกคนนี่นะครับร้านโซบงร้านโซบะทุกคนร้านโซบะแกงกะหรี่ของทอดนะร้านซูชิเซ็ตซาซิมิโอ้เพียบเลยครับแล้วราคาไม่แพงทุกคนเพื่อนๆเลือกได้เลยครับว่าถ้าไม่ไหวบุฟเฟ่อยากกินเป็น à la carte ก็ร้านตรงนี้เลยนะครับเขาทำเหมือนเป็น food court ให้เลยทุกคนแต่ไม่ใช่ food court อย่างนั้นนะคือคุณภาพดีกว่าร้านเขาจากตลาดปลาตรงนี้มาออกบูธตรงนี้แล้วก็ขายตรงนี้ทุกคนมันน่าทานมากๆทุกคนดูข้าวหน้าด้งแซลมอนทูน่งทูน่านะทุกคนเนี่ยอูนางิเนี่ยเพียบเลย เนี่ยร้านนี้คนเพียบทุกคน เห็นไหมร้านซูชงซูชิเพียบเลยทุกคนเยอะมากมายนะครับร้านนี้ของเยอะมากนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างก็จะมีตั้งโต๊ะแบบให้คุณเพื่อนมานั่งกินได้เลยนะครับไม่ใช่ของร้านไหนก็ได้นะนั่งตรงไหนก็ได้ทุกคนข้าวหน้าด้งโอ้โห มันเป็นสมแล้วครับมันคือตลาดปลาทุกคนมันถูกด้วยราคาดีด้วยอร่อยด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับนี่คือแนะนำมานะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงเขาเรียกว่าเหมือน Little Edo นะคือเหมือนคาวาโคเอะเล็กๆนะทุกคนบริเวณตลาดปลาโทโยสุที่เขาจำลองเมืองเก่ามาไว้ตรงนี้นะทุกคนให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปมาเที่ยวได้บริเวณรอบๆนี้นะสุดยอดมากๆทุกคนมากินที่ร้าน IROHA ก็คุ้มแล้วเดินเล่นตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะทุกคนครับและที่นี่คือตลาดปลาโทโยสุ ในตลาดปลาตรงนี้นะที่อยู่ตรงนี้ตรงไอโดตรงนี้มันก็จะมีร้านขายผลไม้ทุกคนดูสตรอเบอรี่ แพ็คละ หนึ่งพัน เยนสองร้อยยี่สิบบาทโอ้โหน่ากินมากมีแพ็คเล็กด้วยนะแพ็คเล็ก ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบ ร้อยสิบเจ็ดบาท เอาสักแพ็คไหม
เอาแพ็กเล็กก่อนแล้วกัน
แพ็คเล็กนะเอา
ยังอิ่มมากอยู่
เอาเลือกเลยเอาไหนดี โอเคเอาแพ็คนี้นะ เจ็ดร้อยแปดสิบเยน
อืม ใจมัดแคทญี่ปุ่นนะคะ สองพันห้าร้อย เยน
เรียบร้อยทุกคนครับของคาวแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานนะจ๊ะ หืม
เปรี้ยว
หวานเจี๊ยบ
อ๋อ
หวานเจี๊ยบโคตรหวาน หื
มาญี่ปุ่นต้องกินสิ่งนี้เนาะ
มันดีอะลองกิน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 อร่อยไหม
เขาใส่น้ำตาลไหมเปล่า
เออหวาน
ปกติไม่ค่อย
ทุกคนมันไม่ได้มีแค่ข้างบนนะ ข้างล่างก็มีนะทุกคนไม่ใช่ข้างล่างเป็นโฟมนะทุกคนข้างล่างก็มีนี่
โอ้ยนี่หวานมากหวานเลย
หวานเจี๊ยบ คือมันไม่เหมือนบ้านเราทุกคนกะโหลกกะลาที่แบบมีแค่ข้างบนใช่ป่ะข้างล่างก็เป็นโฟมทุกคนข้างล่างนี่มีอีกสี่ลูกห้าลูกอยู่ตรงนี้ทุกคน สุดยอด
โอ้ยนี่หวานดีจัง
โอ้โห อืม เดี๋ยวบอกเรื่องเดียวอร่อย เดี๋ยวขอนั่งพักทานสตรอเบอรี่สักครู่นะจ๊ะ มันดีทุกคนเด็ดมาก เยี่ยมสตรอเบอรี่
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดปลาโทโยสุนะครับที่ผมพาทุกคนมาเที่ยวมาทานบุฟเฟ่ต์แสนอร่อยกับ IROHA ที่นี่นะครับใน อี พี ต่อไปผมยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฝากติดตามกันให้ได้นะครับ
อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมค์บอกกริ๊ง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 นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Billtogether จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปขอบคุณครับ